เอาไว้บ้านเราร้องร้องร้องอนไรอะเดียวเลยอะไอรเดยเยีนเดีาเห็นเลยปล่อยไม่ได้เลย h a ้ห h ยยอะไ้อยสีส รแล้วยังเหนียวเลยตัวเนี้ยยังไม่โดดบอลเจ็าสะพานสะพานเขาไปรับเมียเขาโอ้ยฟิลน่าได้ยังไงบ้าเขาแด็กเขาท่องแอนดเบย์กันบ้านล่างตัวนึงเจ็บมาก บีเต <B> ็มเลยบีสองอยู่บีอนะ่ะถาวใช่เปล่าช่เปล่าพี่บดตัวหนึ่งเขาตายล้วเรออาไวบ้านเราร้องร้องร้อง

มาเห็นอย,อยู่หลังบีตัวน,นึงเอาเอาแคร์มันกลับคืนไปไปะไม่ดูโง่จังเลยแต่ว่าอยู่หลังบีงมันมันยังไม่ไปนะนที่เนอะอ่ันเนี่ยไล่แล้วหลังแตกกูว่านะโดนโดนอะไรยิงกูว่าแล้วเป็นแหละ long long